ทรงพลัง แรงทันใจ พร้อมความสบายเหนือระดับ ใหม่ยาง Radial
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พบกับผมเซลปอนนะครับ
ค่ะเซลแตงโมค่ะ
ซึ่งวันนี้เราสองคนนะครับมานั่งอยู่บรรยากาศเห็นใส่เสื้ออย่างนี้นะครับช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์เนาะ
ค่ะลายดอก
บรรยากาศด้านร้านครับดูแต่ละคนครับดอกกันทั้งนั้นครับ แปว <laughs> เนี่ยเซข้างหน้าเซลนิ่มเซลนิ่มทักทายหน่อยสิเซลนิ่มก็ดอกทั้งหัวทั้งตัวทั้งหัวอ๋อมันนี่ come on come on เซลนิ่มก็มาแจวอีกคนนะครับ
เอ้าทำไมไม่ได้นี่แหละ
นะครับวันนี้เราสามคนก็นะครับกับบรรยากาศก่อนสงกรานต์นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าไถนะครับเนาะเราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วครับก็คูโบต้าได้เปิด ตัวอย่างคลิปวิดีโอใหม่นะครับก็คือสำหรับรุ่น85 แรงนะ M85 และ M95 นะครับดีต่อใจมาก M85 95 นะครับตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเรื่องของยางครับยางเป็นยางตัวใหม่ชื่อว่ายาง
radial
น่าดีนะเปียวไหม
จำได้ไง ยาง radial คืออะไรอ่ะ
แรง ก็มาแทนตัวยางตัวใหม่ก็ที่เป็นยางไบแอดนะครับที่เป็นตัวเก่านะครับก็ประสิทธิภาพการทำงานของยางตัวนี้ก็จะทำให้รถไถของ M8595 มีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเพิ่มขึ้นตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอของทางคูโบต้านะครับเดี๋ยวก่อนจะเปิดให้ได้ชมได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราถึงมาคุยกันหลังคลิปนะครับผมเราไปชมกันก่อนเลยละกันเนาะไปเลยนะฮะ
ใหม่ยาง radial สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M8540 Radial และ M9540 Radial ทรงพลังแรงทันใจ พร้อมความสบายเหนือระดับ เพิ่มสมรรถนะการทำงานด้วยยางแบบใหม่ radial โครงสร้างยางแบบใหม่ ช่วยเพิ่มแรงฉุดลากและความนุ่มนวลในขณะขับขี่ ดอกยางสูงขึ้นถึง 9 มิลลิเมตรหน้ายางสัมผัสดินเพิ่มขึ้น ผสานการทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วยเพิ่มกำลังในการฉุดลากทำงานได้ต่อเนื่องลดอัตราล้อฟรีได้ถึง 39% ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 15% ช่วยลดค่าบำรุงรักษาดอกยางสึกหลอน้อยลง 19% เพิ่มแรงฉุดลากสูงเต็มแรงม้าพร้อมลุยงานหนักในทุกสภาพพื้นที่
ใช้ยางตัวนี้ครับเหนียวมากมีการให้ตัวมากกว่ายางตัวใหม่เขานี่เขาหน้าเขาจะฟางดอกยางเขาจับดีครับในการรั่วการซึมก็ไม่มีรับประกันได้เพราะผมใช้ทำงานทุกวัน
มีดอกยางสูงกว่าเดิม ความนิ่มนวลของยางดีกว่าเดิม ลดปัญหาเรื่องการฟรีน้อยลง
ใหม่ยาง radial สำหรับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M8540 Radial และ M9540 Radial ทรงพลัง แรงทันใจ พร้อมความสบายเหนือระดับ คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
เป็นยังไงบ้างครับประสิทธิภาพของยาง radial ตัวใหม่ของ M8595 ก็อย่างในคลิปบอกนะครับก็คือ ประสิทธิภาพการทำงานก็เพิ่มขึ้นมาทีเดียวนะครับแล้วราคานี้เพิ่มขึ้นมาหลายคนอาจจะสงสัยไงราคาเพิ่มขึ้นมามากนะครับผมเซลนี่มาเท่าไหร่ครับ
สงสัยแน่นอนก็ 30,000
ก็ราวๆประมาณ
หรือ 50,000
30,000 ครับ 28,000 ประมาณนี้ครับก็ประสิทธิภาพ
อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะ
อันนี้ไม่ใช่แกล้งไม่รู้ใช่ไหม
หนูไม่ได้แกล้ง
อ๋อนะครับก็คือ
หนูไม่ได้แกล้งโง่
ก็นะครับถ้าเทียบกับประสิทธิภาพการทำงานที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับก็ต้องถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น M นะครับ M8595 นะครับรุ่นใหญ่นะครับก็ลอง ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้จะติดต่อเซลล์แตงโมได้ ก็ได้นะครับเซลล์นิ่มก็ได้หรือเซลล์ปอนก็ได้นะครับเบอร์
เบอร์โทร
ไปแล้วความจริงก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างอยู่นะ
ไม่พลาดค่ะเบอร์โทร
เบอร์โทรเซลล์แตงโมครับติดต่อเซลล์แตงโมได้ที่
061-018-0483 ค่ะ
ติดต่อเซลล์นิ่มได้ที่
081-718-7948
ครับถ้าดูไม่ทันก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผมหรือว่าเซลล์ปอนก็ได้ครับ 061-0453383 ครับเดี๋ยวนี้นะ
ติดต่อเซลล์กรไม่ได้ติดต่อเซลล์นิ่มได้นะคะ
ติดต่อเซลล์นี้ไม่ได้ก็ติดต่อเซลล์แตงโมนะครับผมถ้าติดต่อสองคนนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องติดต่อใครแล้วไม่ใช่
ก็ติดต่อเข้ามาที่คูโบต้าบ้านดุงคูโบต้าบ้านดุง
ใช่ครับรู้ถึงรถไถนึกถึงพวกเราครับคูโบต้าบ้านดุงให้สมกับคอนเซ็ปต์ที่ว่า ทุก
ถูกบริการดีมีอะไรครบเนี่ยจำได้
โอ้ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมแล้วเจอกันจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ คิดถึงเราคูโบต้าบ้านดุงแล้วเจอกันนะคะ